อ้าว ฟื้นแล้วเหรอ เหตุการณ์คืนนั้นเป็นอย่างไร เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือคืนนั้นผมจำได้ดีเลย ผมกับเพื่อนผมกำลังเฝ้าเวรยามกันอยู่ น่าจะประมาณตี 5 ครึ่งละมั้ง ผมกับเพื่อนผมตอนนั้นก็เห็นอะไรในป่าไม่รู้ กระดุกกระดุกกระดิกกระดิก ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ ผมกับเพื่อนเลยตัดสินใจเดินไปดู พอผมเห็นเท่านั้นแหละ โอ้โห พูดไปใครเขาจะเชื่อ
เจออะไรเหรอ
คืนนั้นเป็นคืนที่มืดมาก มองอะไรก็ไม่เห็น แต่ผมกลับเห็นทหารไทย
คืนนั้นมืดมากแล้วมองเห็นได้ไงวะ เอาไปจูนสมองเลยไหม อ่ะ ที่ว่าเห็นทหารไทยนั้นมากันกี่คน
ที่ผมเห็นทหารไทยโดยสายตาก็ประมาณ 300,000 กว่าคนได้มั้งในพุ่มไม้อะ แต่คืนนั้นมันมืดมาก ผมมองไม่เห็นหรอก แต่ผมคิดว่านอกจาก 300,000 คน ยังมีทหารไทยซุ่มอีกเป็นล้าน ผมก็เลยพูดกับเพื่อนว่า เราเป็นทหารเขมร เราจะหนีไม่ได้นะโฟ้ย ศัตรูมาอยู่ตรงหน้า เขาจะมายึดแผ่นดินเรา ขนาดสมัยก่อน ค่ายหมู่บ้านพระตะบอง ที่มีคนในหมู่บ้านไม่กี่คน ยังยันกองทัพอยุธยาไว้ตั้งหลายวัน เพราะว่าเรานั้นรอปืนใหญ่จากกรุงละแวก เขายังทนกันได้เลย
เอ็งไปดูแผ่นไหนมาวะเนี่ย
ผมก็บอกกับเพื่อนว่ายังไงมึงก็ต้องสู้ เพราะเราคือทหารเขมร ผมกับเพื่อนก็เลยแยกไปคนละด้านเลย มันไปตรงนู้น แล้วผมก็ไปซุ่มอีกด้านหนึ่ง แล้วเพื่อนผมก็ไปแบกรถถังมาด้วย
ฉีดยาสลบเลยไหมนี่ ไม่ต้องอ่ะ ให้เขาพูดต่อไป อยากจะเช็คสมองดูด้วยนะ
ผมก็นอนในคูเลตซุ่มดูทหารไทย ถ้าทหารไทยเดินผ่านมา ผมกดหมดแน่ และแล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ทำไมล่ะ
ผมไปเหยียบอึเพื่อนผมในคูเลต พอผมหันมาอีกที ผมก็เห็นทหารไทยจะวิ่งมาเข้าตีเราแล้ว คราวนี้ผมก็กดรัวเลยสิ ผมก็รัวไปเลย โอ้แม่เจ้า ใครจะเชื่อ พระถังซัมจั๋งช่วย
ทำไมอีกล่ะ
ผมเห็นกัปตันอเมริกาเอาโล่มาบังกระสุนให้กับทหารไทยเฉย
ลากไปผู้ป่วยจิตเวชเลยไหมนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูอยากจะรู้ว่ามันจะจบเรื่องนี้ยังไงอะนะ
ต่อมาผมก็โทรเรียกกำลังเสริม อยู่ๆ พระเจ้าชัยวรมันก็ส่งทัพหลวงมาช่วยเรา ผมกับเพื่อนเห็นกับตาเลย พระเจ้าชัยวรมันของเรากำลังสู้กับไอรอนแมนอยู่ ส่วนเพื่อนผมก็ยิงรถถังสนับสนุน ตำ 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 ไอรอนแมนก็ยิงเลเซอร์มา ปิ้ว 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 ผมก็กดไปอีกชุดหนึ่ง ปรึด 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 ปรึด
เออ ว่าแต่เพื่อนเอ็งชื่ออะไรนะ เห็นบอกว่าเพื่อนๆ ไม่เห็นบอกชื่อเลย
เพื่อนผมชื่อว่าพลทหาร 3K ป้องสีเขียว เวลาผมจะคุยกับเพื่อนต้องขยี้แบบนี้ ถ้าอย่างนั้นผมจะคุยกับเพื่อนผมไม่ได้
พอละ ขี้เกียจฟังละ เตรียมส่งไปผู้ป่วยจิตเวชได้เลยอะนะ รับทราบนี่ แล้วก็แจ้งทางหน่วยเขาด้วยนะ ว่าทหารเขมรของเรา เคสที่วิ่งชนต้นกล้วย เขาได้ฟื้นแล้วนะ
Sir yes sir นี่
ដាក់ខ្ញុំដាក់។
មកឃើញជិតដើមខ្នុរអញ្ចឹងមេខ្ញុំបែកដើម្បីថាទៀសស្មារតី
ប្រាសាទតាមាន់ធំ ប្រាសាទតាមាន់តូច ប្រាសាទតាក្របី និងតំបន់មុំ3នេះ។
นายฮุนมาเน็ตเน็ตนายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชา ได้ทำการประชุมสภาฉุกเฉินนะ และพร้อมประกาศว่าประเทศกัมพูชาของเรานั้นจะทำการฟ้องทางการไทยต่อศาลโลกต่อไปนะ โดยให้รัฐบาลของประเทศไทยนั้นได้ยอมรับประเด็นพื้นที่พิพาทและขอให้ทางประเทศไทยนั้นได้นำปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตดพร้อมกับพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตด้วยนะ เอาไปขึ้นไต่สวนที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ที่กรุงเฮกกันนะ เพื่อยุติปัญหาชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาต่อไป
ปราสาทตาเมือนโต๊ดโต๊ดเท่าไหร่วะ
โต๊ด1,000 บาทไปเลยเพ่พี่เหมียวมาเล่นมุกอะไรนี่ สถานการณ์กำลังตึงเครียดอยู่เพ่
มึงจะไปเครียดทำเพื่อ ขนาดรัฐบาลประเทศไทยยังไม่เครียดอะไรเลย บ้านนี้ก็ยังเงียบกริบเหมือนเดิม อุ๊ยหลุดมาก คือสรุปที่ประชุมก็ประมาณว่า ถ้ามีอะไรก็ไปคุยกันที่ศาลโลก แล้วถ้าอยากให้ชายแดนไทยเขมรสงบสุข ก็จงยกปราสาทตาเมือนถม ปราสาทตาเมือนโตดและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตให้เขมรซะ แล้วปัญหาชายแดนจะหมดไปเอง คุณมึงจะซื่ออะไรแบบนี้ล่ะ
ใช่เพ่
กูอยากรู้จริงๆ ว่าประเทศเขมรเขาเป็นอะไรกับปราสาทมากไหมวะ เขาเป็นนักล่าปราสาทเหรอ ถึงอยากได้ปราสาทของประเทศไทยซะเหลือเกิน
เขาก็อ้างประจำเพ่ว่าปราสาททั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยนี่ มันคือสิ่งปลูกสร้างที่โคตรบิดา โคตรมารดาของพวกเขาได้สร้างเอาไว้นี่ และเขาผู้เป็นลูกหลานสืบทอดก็อยากจะได้คืนเพ่
ฮ่าสมอง ทางการเขมรเขาแรงสักขนาดนี้2-3 วันนี้ฮึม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 จัดเลย กับคำว่าไปเจอกันที่ศาลโลกเนี่ย จะเอาปราสาทให้ได้ แล้วเขมรก็มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องได้ด้วย เพราะว่าศาลโลกจะตัดสินให้พวกเขาได้ อันนี้ตูไม่ได้ละเมอเพ้อพกพูดเองเด้อพอพวกเขานั้นคิดว่าเขาจะได้จริง ๆ แล้วตูก็มั่นใจว่าตอนเนี้ยทหารเขมรตามชายแดนก็พร้อมแล้วด้วย พร้อมที่ว่าคือพร้อมที่จะส่งเขามาชายแดนทันที ก็คือทหารเขมรตอนนี้เตรียม standby รอเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ากลัวเหมือนปี 54 ที่เขมรนะตอนนั้นหยิบจับอะไรไม่ทันเลย ว่าแต่ไอ้ซ่อง ทางรัฐบาลเขมรเข้าฮึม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 สักขนาดนี้ แล้วทางรัฐบาลไทยเขาว่าไงบ้างวะ
สองพูดตามตรงเลยนี่ ยังไม่เห็นข่าวอะไรเลยเพ่
จริงดิ
ก็เห็นแต่ข่าวแม่ทัพภาคที่2นี่ ที่ไปให้โอวาทปลุกฝันกำลังใจ ตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่นี่แล้วก็ไปกินไปนอนที่ปราสาทตาเมือนธมเพ่
โอ้โห สุดยอดทหารไทยอย่างน้อยทหารไทยก็เพิ่งได้เราวะ เออ กูเห็นรัฐบาลวันก่อนออกมาพูดว่าไงนะ
อันนี้หรือเปล่าเพ่
คงยังไม่น่าเป็นห่วงอะไร ก็ขอให้มีการคุยกันเพราะเราก็ยึดหลักการว่าจะไม่เผชิญหน้าและพยายามจะหาข้อสรุปอย่างสันตินะครับ
ฮ่าพูดได้ไหม
อย่าเลยเพ่
เออ ทางเขมรเข้าฮึมฮึมฮึมสักขนาดนี้ทำไมทางเรา มันดูน่อมแนมจังวะ
ไม่อยากจะพูดเพ่พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเป็นพวกข้างชาติ เป็นพวกคนไทยหัวรุนแรงนี่ เป็นพวกใส่ร้ายป้ายสีเขาอีกเพ่
เออ ประเทศไทยเราแปลกแฮะ คนเรารักชาติห่วงชาติกลับกลายมองเป็นคนผิดกลับมองเป็นฝ่ายตรงข้ามอะไรซะงั้น สุดยอด เออ ถ้ากลับกันเล่ารัฐบาลเขมรหรือว่าคนเขมรเข้าไปฮึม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 อะไรแบบนี้กับทางเวียดนามเขาจะเป็นยังไงวะ
ตอบได้คำเดียวง่ายๆเลยนี่
เวียดนามเขาจะทำไงกับเขมรวะ
ก็ให้ไปคุยกับรากมะม่วงเพ่ใครๆก็รู้นี่ว่าเขมรเขาไม่กล้ากับเวียดนามหรอกเพ่ขนาดคนเขมรบางคนเขาไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเวียดนาม ไปต่อว่าทหารเวียดนามนี่ เราทหารเวียดนามยังเข้ามาในเขมรมาลากตัว คนที่ไปว่าเขาไปลงโทษที่เวียดนามได้เลยเพ่
ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วทหารเขมรตำรวจเขมรเขาไม่ช่วยอะไรคนเขมรเลยเหรอ
เขาช่วยอะไรไม่ได้เพ่ได้แต่มองตาปิบๆนี่
ถึงว่าเก่งกับประเทศไทยจัง พอกับเวียดนามทำห้างจุกตูดเลยมึง สุดยอด
ต่อมาสมเด็จเตโชซุปเปอร์ฮุนฮุนนี่ก็ได้บอกผ่านเฟซบุ๊กของเขาว่า ตอนนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติและวุฒิสภาเขมรนี่มีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 182 เสียง ต่อแผนการดำเนินการของนายกคุณมาเน็ตเน็ตนี่นายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชา ในการยื่นข้อพิพาทชายแดน ระหว่างประเทศกัมพูชาและก็ประเทศไทยนี่ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกต่อไป
เออไอ้ซ่อง มึงเชื่อในเซนส์แมวเป้าของพวกเราหรือเปล่าวะ
เซนในเรื่องอะไรเพ่
ตู่รู้สึกหนวดฝ้ากระดิกกระดิกยังไงก็ไม่รู้เหมือนประเทศไทยจะเสียเรียมเสียดินแดนเพิ่มระมั้ง
พี่เชื่อในทหารไทยเถอะเพ่เขาไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องอะไรแบบนั้นขึ้นมาอีกแน่นอนเลยนี่
เฮ้ยกูก็ขออย่าให้เกิดเรื่องอะไรแบบนั้นเลยสาธุเออไอ้ซ่อง มึงไม่ให้กูเชื่อในรัฐบาลประเทศไทยบ้างเหรอวะ
พูดได้เลยเพ่
เออ ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง ท่านใดที่ร่งเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกของเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับเมียงพระ ตอนที่สู้รบกันอยู่อยู่ๆเดอะฮักก็วิ่งมาเฉย แล้วผมก็วิ่งหนีเดอะฮักไปชนต้นกล้วยจนสลบไปนะ